รออยู่นี่แหละ
นี่ทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้โหมีถ่ายวิดีโออีก
<laughs> รอเดี๋ยวแม่ไปคลุกข้าวมาให้นี่ปลาทูซื้อมาแล้ว กินเปล่าๆไม่ได้มันเค็มลูก มันเค็ม เดี๋ยวหนูไม่สบาย รอเดี๋ยวแม่คลุกข้าวมาให้ โอเคไหม โอเคนะอย่าเพิ่งโมโหนะ เข้าใจเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวไอ้อ้วนมันตีเอา นะ รอตรงนี้แหละ
โอ้ยนอนนี่เหรอ แม่มาแล้วไม่ไปหาแม่มึงอะ จ๋าเหรอมองใจเลย
เออ
มันมองใจเลยช่วยมันมองตาเขียวเลยจ๋า
ไอ้อ้วนเห็นว่าเดี๋ยวไอ้อ้วนมันตีเอาลูกอย่าไป
เนี่ยร้ายนะ
รออยู่นี่รออยู่นี่ พอจอดแค่นั้นแหละ
มันก็ตอกมาหาฉันมันไม่พอใจ
หยุดแค่นั้นแหละ ไม่เชื่อ
เนี่ยมันมองตาเขียวเลย
ไหนอ้วนอยู่ไหน
นี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมก็บอกแล้วมาแล้วอ้วนเลยมองตาเขียวเลยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นอ้วนแน่เห็นเปล่า
เนี่ย จ๋าโตขนาดก็ตอกมาหานี่มันเข้ามาจะเป็นนี่เนี่ยร้ายร้ายที่สุด
อ้าว
แม่คนคิดว่าแม่เป็นหาเนี่ยดูดิมันคิดว่าแม่ตามแม่ไปทำไมวะ
ขากลับอะไอ้อ้วนดักตบนะ โอ้ย มีทรัพย์หนูไปไหนมา
มาเหรอ ไหน ใช่เปล่า
หนูไปไหนมา
ใช่มันไหม
โอ้ย ไปไหนมาลูก
ใช่มันไหมล่ะ
โอ้ยผอมเลยแม่คุณ ไปไหนมาเนี่ยโอ้ยดีใจดีใจ
โอ้ยก็บอกแล้วไม่ไปไหนหรอก
ขวัญเอ้ยขวัญมา
นี่
หนูไปติดอยู่ที่ไหนมาลูก โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
เอาน้ำให้กินหน่อยสิ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่อุ้ม
เอาสิเฮ้ย
มาแล้วเอากินเยอะๆลูกแม่คุณหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
กินไม่ได้
คิดถึงจะแย่ มีทรัพย์เอ้ย ดีใจ เออหนูไปไหนมาลูก หา ไปไหนนะ
ไอเนี่ยเข้าใจว่าไปอยู่ตัวอยู่ที่ไหนติดกองว่า
โอ้ ไปติดอะไรอยู่ที่ไหนโอ้เอาไปกินลูกไปกินอ่ะกินกินเอาไม่ถามแล้วอ่ะกินกิน กินลูกกินจ้าจ้า รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วโอเคมาถึงปลอดภัยก็ดีใจแล้ว โอ้ เนี่ยแหละที่หายไป อันเนี้ยมันพูดมาก เออ เล่าใหญ่ <laughs> อิ่มหรือยัง โอ้ยอิ่มแล้วเหรอ ฮะ โอ้ยมีเรื่องมากมายจะเล่าให้แม่ฟังเหรอ <laughs> โอ้ มันพูดมาก <laughs> จ้า เป็นยังไงมั่งลูก หิวเหรอไม่มีข้าวกินเลยเหรอ ใครพาไปเปล่า กินต่อกินต่อ วัน อร่อยเปล่า
โอ้ดีลูกค้าเจริญเจริญลูกลูกเอ้ยร่ำให้รวยนะลูกนะ ร่ำให้รวยนะลูก
ลุงอย่าไปยุ่งกับมันมันเพิ่งกลับมา เดี๋ยวมันตบหน้าแหกอ่ะ ลุงนี่ก็ เพิ่งจะแผลหายเอ้ยแผลเพิ่งหาย ยังคึกคักไม่เลิก ลุงแก่แล้วนะ เลิกอ้อล้อได้แล้ว อย่าไปยุ่งกับมีทรัพย์มันเดี๋ยวมันตบหน้าแหกเอา อยากมีเมียนู่นเดินไปในสวนนู่นน่ะ แถวนี้เขาทำหมันหมดแล้ว ทำไมกินน้อยลูก ทำไมกินน้อย ข้าวไม่พร่องเลย ลุงจะไปในสวนเหรอ ป้าพูดเล่นอย่าไปนะลูก เดี๋ยวแถวโน้นเขาตีเอารู้เปล่าแถวโน้นเขาก็มีเจ้าถิ่นเหมือนกัน อย่ากลัวมันลูกอย่ากลัวมันไม่เป็นไรแม่อยู่มานี่ มาหาแม่นี่มา มันไม่ทำอะไรหรอกลุงอ่ะ มันนั่งจ้องเฉยๆโอ้นั่งจ้องมันรอกินของหนูเนี่ย ไป ไป ลุง หน้าใหญ่เต็มจอเลย ตามมาทำไม ไปส่งแล้วก็ยังตามมาอีก เข้าบ้านเหรอ เข้าไม่ได้หรอก เด็กๆเยอะ นี่ลุงมันกินข้าวหนูแล้วเนี่ย ลุงมันมากินข้าวหนูแล้ว ฮะ ฮะ ว่ายังไง ว่ายังไงโอ้ยังไม่หมดเหรอลูกเรื่องเล่า เรื่องเล่ายังไม่หมดเหรอ โอ้ยเรื่องมากมายเลย มีเรื่องมากมายเลยจะเล่า เหรอลูกเหรอ อืม แล้วหนูกินอิ่มไหมยัง นี่ไง กินอีกไหมเนี่ย กินอีกไหม จ้าจ้าจ้าโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ หอมเลย หอมเลย อืม <laughs> เสียงดังเลยลูก เอา ฮะดูขี้ตาดิ ไหนแม่เอาขี้ตาออกให้ ไหนดู หนูจะมากัดแม่สิก็แม่ไม่ใช่คนผิดนะ ใครจะรู้ว่าหนูหาย ไปตามที่ไหนเรา ใครจะรู้ว่าหนูไปอยู่ไหนจะไปตามถูกได้ไง กลับมาได้ก็ดีแล้ว
กี่วันหายไปกี่วัน
หายไปเป็นอาทิตย์นะ
เลยฮะ
อืม อืม เอากินอีกกินอีก กินอีกกินอีก เออ แม่ ดูลุงมันไปรังแกไอ้ดำแล้วเดี๋ยวแม่ไปดูก่อน เออไปดูก่อน เสียงดีจริงๆกลับมาแล้วก็เสียงแจ๋วเลย ลุง ลุงอย่าไปกวนไอ้ดำมันนะ ไอ้ดำมันยิ่งไม่เคยเข้าบ้านอยู่เข้าบ้านไม่ได้สักทีพวกนู้นตบมัน ฮะ เออ เข้าใจแล้วรู้แล้ว โอ้ลมแรง แน่ ลมพัด กระป๋องไปหมดเลย ชามข้าว ลมพัดชามข้าว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เก็บชามข้าวก่อน มันยังไม่เลิกโวยวายอีก ไปไหนครับไปไหนครับ จะไปไหน ลุงจะไปไหนลูก มีความสุขจริงกับการดมเยี่ยวสาวๆเนี่ย หอมมากไหม ให้ยังไง ดำหมันไส้เหรอลูก ดำหมันไส้เหรอ ยังไม่หมดเรื่องเล่า โอ้มีเรื่องมากมายเล่าหายไปอาทิตย์ หายไปเป็นอาทิตย์เรื่องเล่ามากเลยเหรอลูก เล่ากี่วันจะจบเนี่ย ฮะ ดำมาดูสิลูก หนูกินยังไม่อิ่มใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้ แม่คุณเอ๋ย ยังไม่เลิกโวยวายอีก <laughs> อย่ามองหน้ากันอย่างนั้น อย่ามองหน้ากันอย่างนั้น